สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับผมอัดนะครับชัญยพัฒน์สำรานใจวันนี้เราเหมือนเดิมครับคู่หูปัสจันเว r ร์แพนนะครับกับเว r ร์แพนไคโดซานของบริษัทเว r ร์พัฒน์อินโนเวชันวันนี้เรามาที่ไหนอย่างไรมาเก็บภาพอะไรลองมาดูครับเดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของเลยเห็นลูกแล้วนะครับมาเจอกับเจ้าของสวนเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับ น้องตักต๊กอีกแล้วนะครับน้องตั๊กชื่อ,ช,อชื่อจริงสระีนันทมงค์นนงค่ะสาสีนันทมง์เรามาพบกับน้องตั๊กอีกแล้วนะครับวันนี้ครั้งนี้เรามาเก็บทุเรียนนะคราวที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยเรามาเก็บภาพกันให้ชัดเจนไปก่อนว่ายังไม่เก็บเป็นยังไง<ช>ระหว่างใช้เป็นยังไงนะวันนั้นน้องตั๊กบอกข้อมูลได้ดีมากเลยซึ่งวันนี้ตอนนี้นะครับกาลังไล่เก็บทุเรียนกันมาแล้วเป็นไงบ้างน้องตั๊กเป็นไงบ้างครับกับที่ เราเห็นแล้วว่าตอนนี้ทุเรียนที่เราใช้คู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ค่<ฮ>ะแล้วกําลังจะเก็บเป็นไงบ้างออที่เห็นเห็นเลยคือลูกสวยลูกสวย <ฮะ S 1> วค่ะนที่เข้ามาเหมาเขาบอกว่าอื้มสวยไม่ต้องดูมากเอ <ฮะ S 1> แล้วได้กะได้ประมาณการได้อะไรไหมรู้ว่ายังไงแบบไหนก็ประมาณการไว้แต่ตอนนี้ยังไม่ออกมาค่ะอ๋อประมาณ,มาณการไว้แต่ยังไม่ออกมาแต่ที่เห็นเนี่ยคืออย่างที่บอกอย่างที่น้องตั๊กเคยบอกไว้ว่าปีนี้น้องตั๊กเพิ่งมาทํา ใช่ไหมปีแรกปีแรกเพิ่งมาทําแต่ก็ได้ใช้คู่หูมัศจัน์ตัวนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เริ่มเริ่มเริ่มออกดอกเริ่มออกดอกค่ะเริ่มออกดอกเลยก็ใช้เลยค่ะเห็นว่าตอนที่เริ่มออกดอกคือสวนข้างๆกันคือสวนพี่ชายชายกาลังตัดอยู่เลยค่ะอ่าก็ใช้ครั้งแรกใช้พร้อมกันเลยใช้พร้อมกันช่วงออกดอกอ่ะค่ะออแต่เห็นคุนตั๊กบอกว่าพอครั้งนั้นพอออกดอกแล้วพี่ชายเขาไม่ใช้ต่อ ไม่ใช้ต่อเพราะอะไรครับเพราะมันรัดอ่อนค่ะรัดอ่อนคือมันแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนแตกใบอ่อนปกติแล้วถ้าทุเรียนแตกใบอ่อนเนี่ยเขาเขาเขากลัวว่ามันจะกลัวว่ามันจะทิ้งลูกทิ้งดอกอ๋อจะกลัวว่าทิ้งลูกทิ้งดอกใช่พี่ชายก็เลยหยุดใช้หยุดไว้ก่อนค่ะแล้วน้องตัก่ะก็ใช้ต่อไหใช้ต่อใช้ต่อไม่กลัวไม่ก็กลัวค่ะแต่ เพราะว่าต้นมันโซมก็เลยใช้ดีกว่าอ๋อเพราะไม่ได้ลูกก็ชัางมันไม่ได้ลูกก็ชัางมันแต่ไม่อยากให้ต้นมันโซมเอาต้นไว้ก่อนคือเจตนาคือเห็นต้นมันโซมก็คือใช้ไว้ก่อนดีกว่าค่ะเพราะว่าใช้แล้วมันมันแข็งแรงต้นจะแข็งแรงใช้แล้วต้นหนึ่งแล้วปรากฏว่าพอใช้แล้วต้นมันแข็งแรงให้เราเห็นจริงไหมก็แข็งแรงใบไม่ไม่ไม่หนุ่มไม่ไม่ใช่ว่าตักพูดคนเดียวพี่ชายตักก็บอกพี่ชายเขาบอกว่าต้นมีลูกดกขนาดเนี้ย ใบอ่ะมันต้องโฟมกว่านี้จะเป็นคล้ายๆก้านทูบอ่ะก้านทูบชี่ชี้ๆตรงยอดค่ะแต่ของต๊ก็เป็นน้อยมากเป็นน้อยมากคือใบมันสมบูรณ์นะเห็นใบสมบูรณ์ใบเขียวแล้วก็ใบแน่นกลับไปที่ประเด็นที่ว่า ช้แล้วในช่วงที่มันรัดใบอ่อนแล้วมันจะสลัดลูกสลัดดอกแล้วตกลงของน้องทักสลัดไหมก็ไม่อะค่ะไม่สลัดต้องขึ้นไปแต่งต้องขึ้นไปแต่งด้วยแต่งนี่หมายถึงตัดออกคือแบบร้อยมีร้อยลูกก็ติดร้อยลูกเลยมีร้อยลูกก็ติดร้อยลูกเลยใช่มันก็อยู่ไม่มีสลัดออกเราจะรอให้มันสลัดเองเพราะเราขี้เกียจแต่งมันก็ก็ไม่ได้ค่ะมันไม่สลัดใช่ก็ต้องขึ้นไปสอยทิ้งต้องขึ้นไปสอยทิ้งให้เพื่อเพื่อให้แบบเลือกทรงอะไรอย่างเงี้ยโอครับ พี่ชายไม่กล้าใช้ต่อในช่วงที่รัดใบอ่อนเห็นมันรัดใบอ่อนไม่กล้าใช้ต่อเพราะกลัวสลัดลูกสลัดดอกทิ้งแต่ต้องตักใช้ไม่กลัวแต่กลัวนิดนิดแต่ก็ใช้ก็กลัวแหละแต่กลัวต้นตายมากแต่ปรากฏแต่ปรากฏว่าลูกดอกไม่สลัดครับอยู่ครบหมดเลยอยู่ครบร้อยลูกก็อยู่ร้อยลูกเลยจนต้องขึ้นไปแต่งขึ้นไปตัดออกตัดคนเดียวแต่งคนเดียวแฟนช่วยบ้างเล็กน้อยโอ้โหนี่ทําเองนะครับนี่ทําเองนะเกษตรกรที่ทําเองนะครับแล้วระหว่างนั้นที่ใช้มา ปึ๊บปื๊บป๊บจนถึงตอนนี้จําได้ไหมว่าใช้ไปกี่ครั้งกี่หนจำไม่ได้เลยจำไม่ได้แล้วสิบห้าครั้งสิบห้าวันฉีดทีหนึ่งเจ็ดวันฉีดทีหนึ่งอ๋อแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ช่วงอ๋อสิบห้าวันฉีดทีแล้วปรากฏว่าสิ่งที่เห็นถามจริงๆว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยนอกจากใบที่มันดีแล้วลูกที่เห็นเนี่ยเป็นยังไงผลของทุเรียนที่ของเราเนี่ยเกรดก็เอบีอะค่ะเอบีจริงๆแล้วสภาพต้นแบบนี้มันจะต้องแบบลูกเล็กๆปักๆอย่างเงี้ยสภาพต้น สภาพต้นที่มันมีปัญหานู่นนี่นั่นอย่างเงี้ยที่ทายาที่เห็นสีแดงเนี่ยนะอ๋อคือลูกมันน่าจะเล็กมันน่าจะเล็กเราต้องสส่ทิ้งหมดอ่ะต้องสสยทิ้งเออต้องสส่ทิ้งหมดมันก็จะเหลือหัวไม่กี่ลูกแต่เนี้ยคือแบบหัวแบบ90%อ่ะ90เลยใช่ถือว่าแบบได้ได้เต็มเมดเต็มหน่วยแล้วเห็นอย่างที่บอกว่ากับประมาณการแล้วเนี่ยคืออยากอยากจะรู้ว่าเปรียบเทียบกับก่อนที่เรา สวนนี้แต่ก,ก่อนที่ใช้เป็นคนนะ <c oughs> เวลาที่เรามาทําแล้วเราใช้คู่หูหมังจันคู่นี้ <c oughs> แล้วได้กับที่พี่ชายเขาได้ในสวนนี้แตกต่างไหมมันมันเปรียบเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามันป่วยก่อนหน้า <ๆ S 1> ที่จะใช้อ,อ,อมะมันป่วยแล้วมันตายไปเยอะใช่อ๋อพอเรามาใช้คืออาการป่วยดีขึ้นไหมอาการป่วยก็ ใบอะค่ะใบาดีแต่ว่า,าลำต้นก็ยังทาเหมือนเดิมลำต้นยังทาเหมือนเดิมแต่ว่าม,มันก็ลาม,มันก็รมช้านะคิดว, <ชา S 1> ว่าถ้าหากว่าถ้าหากว่าตัดลูกเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเรา,าบำรุงทั้งใบทั้งรากเสร็จเรียบร้อยเนี่ยลำต้นมันก็จะมีภูมิคุ้มกันไปสู้กับโรคแล้วมันอาจจะหายได้นันนคือความหวังครั้งแรกที่ใช้อันนี้แต่ว่าไอ้ใบกับลูกเนี่ย S <S เป็นผลกําไรที่ได้มาเป็นผลกําไรคือตั้งใจที่ให้ต้นดีปีเนี้ยกะว่าฟาวแน่ลูกดอกไม่เอาแล้วปีนี้นะใช่ <st arts> จากที่เข้ามาทําเนี่ยใช่คือคือกะไม่ได้อะไรแน่กะไม่ได้อะไรแเอาไอ้คู่เนี้มาทําเพื่อที่จะ <st arts> ให้ต้นมันดีใช่แต่ปรากฏว่าสิ่งนี้มันจะสิ่งนี้มันได้มากับอย่างที่บอกคือมันเป็นกําไรคือใบกับลูกใบกับลูกนี่แสดงว่า ทั้งหมดเนี่ยกำไรทั้งหมดเลยสิจากที่เราเข้ามาทําใช่กําไรกําไรทั้งหมดเลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับเป็นกําไรจากการคัดคัดการคัดการใช่เออลองตักเข้ามาทําท่ามกลางที่ต้นที่มันมีปัญหาต้นมันเป็นเขาเรียกเป็นอะไรนะเป็นอ่อรากเน่าคนเน่ารากเน่าคนเน่าก็เข้ามาทําเสร็จแล้วก็ ลองใช้ไอ้คู่นี้ครับคู่หูกันคุณนี้เพื่อที่จะรักษาต้นให้ต้นมันดีให้ต้นมันแข็งแรงเผื่อที่ปีต่อต่อไปเดี๋ยวมันจะได้ออกผลผลดีแต่ปรากฏว่าปีแรกที่ใช้เลยเพื่อที่ให้ต้นดีกลับกลายเป็นตัวต้นคืออาการป่วยเนี่ยค่อยๆดีขึ้นค่อยดีขึ้นค่อๆดีขึ้นแต่สิ่งที่มันแถมมาคือใบกับลูกค่ะซึ่งประมาณการของนของตันตปแงนี้ทั้งหมดกี่ต้นประมาณจําได้ไหมอ๋อตอนแรกจาก65ต้น ไปละยี่สิบกว่าก็เหลือแค่สี่สิบนิดนิดสี่สิบเ็ดสี่ตอนนี้เหลือประมาณสี่สิบกต้นใช่มันเลยวัดไม่ได้ของปีที่แล้วปีที่แล้วได้เยอะอ๋อแล้วแล้วสี่สิบกต้นเนี่ยได้ประมาณไหมว่าได้ประมาณประมาณเอาไว้นะสิอ่อถ้าหากว่ารวมกับฝั่งหน้าบ้านด้วยเนี่ยก็เท่ากับห้าสิบห้าต้นอ่ะนะฝั่งหน้าบ้านด้วยก็คาดเอาไว้ว่าเป็นสิบตันคาดเยอะแต่ได้น้อยไม่เป็นไรห้าสิบห้าคาดไว้ประมาณสิบตันค่ะ ตอนที่ตัดตอนนี้ตัดไปแล้วแค่หน้าบ้านฝั่งหน้าบ้านนะคะฝั่งหน้าบ้านออประมาณ14 13 1่สิบสมี่สิบห้าสิบหดสิต้นเนี่ย17ต้นได้ไป3ตันแล้วค่ะ17ต้นได้ไปประมาณ3ตันแล้วตัดไปหมดหรือยังตัดหมดต้นเลยตัดหมดต้นเลยใช่ไหมสิบเจ็ดต้นเนี่ยตัดหมดต้นเลยได้ไปประมาณ3ตันผมไม่รู้นะว่าเหลืออีก30กว่าโอ้ยเราเอา17หันพันมันจะตกประมาณต้นละกี่ตันเนาะต้นละกี่กิโลเนาะ เออสามพันตูตูตูเอาคำกดเอาเองบวกบวกลบสองร้อยโลถ้าต้นต้นเล็กหน่อยก็ร้อยโลถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ร้อยห้าสิบโลถ้าใหญ่ๆเลยก็สองร้อยขึ้นสองร้อยอย่างต้นเนี้ยค่ะประมาณสองร้อยอ๋อต้นเนี้ยประมาณเจ็ดสิบสองร้อยอันนี้ต้นนี้เคยตัดไปยังครับยังค่ะยังใช่ไหมคือของหนูแบบมีดเดียวเลย มีเดียวเลยใช่ไหมต้นนี้ประมาณต้นตนสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบประมาณสักหกสิบลูกกะไว้ว่าประมาณสักสองร้อยโลสองร้อยโลนี่แบบกะกะข้าวข้าวประมาณสามลูกประมาณสามลูกกว่ากว่ามกลมแต่เดี๋ยวก็รู้ครับแต่ว่าเท่าที่เห็นเก็บเนี่ยจะไม่จะไม่ได้รวงจะไม่ได้แยกต้นเนาะว่าช่างว่าต้นนี้ได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเก็บรวมไปหมดทีเดียวเลยซึ่งตอนนี้เรากำลังไล่เก็บมา แต่สิ่งที่ชัดเจนที่น้องตั๊กบอกก็คือลูกกับใบเนี่ยกำไรแน่ๆค่ะิดเอาครับไปแล้วสามตัน<ช>ที่นี่อีกสี่สิบประมาณสี่สิบต้นประมาณสี่สิบ,ต,บต้นก็เอไม่รู้ออกไม่รู้ะจะกี่ตันไม่รู้หหละครับนะเดี๋ยวเก็บแล้วถึงจะรู้เดี๋ยวข้อมูลนี้เ,นเรามาเพิ่มเติมให้อีกทีหลังจากเก็บเสร็จวันนี้ก็ฝนลำลาลำไลลำเ<ช>่าเหมือนจะมาอยูแล้วไม่รู้ะจะเก็บได้หมดหรือเปล่านะแต่ สิ่งที่สิ่งที่ตอบโจทย์น้องตั๊กได้ก็คือไอ้น้องตั๊กสามารถบอกได้ไหมว่าไอ้คู่หูเกษตันคู่นี้เนี่ยมันช่วยทุเรียนของน้องตั๊กได้ขนาดไหนยังไงก็เกินคาดอะค่ะเกินคาดค่ะเดี๋ยวก็ต้องกลับไปที่เดิมอีกว่าเกินคาดตรงที่ว่าอยากเลี้ยงต้นอยากทำใบต้นแข็งแรงกลับไปที่เดิมค่ะใช่ไหมแต่กลับได้ใบได้ลูกที่ออกมาชัดเจนมากอ่แล้วอาการของโรคคือค่อนข้างที่จะดีขึ้น ก็ดีขึ้นเริ่มดีขึ้นนี่เห็นชัดเนบางต้นคือหายไปแล้วบางต้นที่มันกําลังจะลามเนี่ยอย่างต้นนู้นอะหายแล้วเออบางต้นหายไปแล้วค่ะบางต้นก็คือค่อยๆดีขึ้นที่เป็นน้อยๆมันก็เหมือนแบบพอตอนก่อนที่เราจะใช้อะมันเป็นมันเป็นเยอะมากมันลามเร็วมากเลยใช่ค่ะซึ่งถ้าเป็นคนอื่นหรือแปลงอื่นๆสวนอื่นๆที่เป็นน้องตั๊กบอกได้เลยว่าใบไม่ใช่แบบนี้แน่ๆไม่ใช่แบบนี้ค่ะเออ เหมือนการปูบใช่ไหมคือเงยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยแดดสองหัวเลยแดดสองหัวไม่มีใบมีไงใบน้อยใบกระหล่อกระแหลงอะใช่ไหมแต่นี่เห็นว่าแดงๆทั้งนั้นเลยพาญาทั้งนั้นเลยแต่ใบเนี่ยชัดเจนมากค่ะคึ้นเลยครับเต็มโอ้โหเขียวแต่ผมว่าเขียวดําอืมสี่สิบต้นนี่ผมว่าน่าจะเกินน่าจะเกินต้นแต่น้องตั๊กนี่ถือว่าไว้น้อยนะถือว่า ไว้น้อยนะประมาณห้าสิบหกสิบลูกต่อต้นเนี่ยถือว่าไว้น้อยเนาะค่ะแต่ก็นั่นแหละครับแต่สําหรับที่บ้านนี่ไม่ไม่น้อยสำหรับที่บ้านไม่น้อยใช่ถ้าอยู่ประมาณสิบปีเนี่ยต้องไม่เกินหกไม่เกินห้าห้าเพราะเราอยากให้ลูกมันได้น้าหนักอ๋อแต่ที่เห็นเนี่ยมีมีต้นไหนที่มันเกินหกสิบเจ็ดสิบไหมมีไหมมีไว้มั้งไหม ไม่ไม่มีค่ะไม่มีเลยเพราะไปก้าอาจจะเป็นอาจจะเป็นต้นนี้อาจจะเป็นต้นนี้ต้องลองนับดูก่อนเพราะว่าขี้เกียจนับครัตอนแรกมันมีประมาณร้อยกว่าลูกร้อยี่สิบลูกอะมนติดหมดเลยก็สอยทิ้งมากสยทิ้งแหมเสียดายเนอะมันน่าจะเอาไว้สักต้นดูว่ามันเป็นยังไงเนอะเดี๋ยวปีหน้าลองใหม่อีก้งมันอาจจะมันอาจจะสวยหมดเลยก็ได้ครับซึ่งเดี๋ยวซึ่งมีเดี๋ยว เดี๋ยวมีที่นส่งข่าวมาแล้วครับเดี๋ยวเราพาไปดูเขาก็บอกเอาไว้แบบมหาศาลหนึงกันครับเป็นพงกวงเลยล้วชัดเจนมากซึ่งอย่างว่านะอย่างแรกก็คือน้องตั๊กเนี่ยแต่ก่อนไม่เคยทําไม่เคยทำงานออฟฟิศมาทำงานออฟฟิศมาแล้วเพิ่งมาเป็นเกษตรกรปีแรกใช่ค่ะแล้วมาทําสวนนี้ปีแรกโดยที่เจอต้นที่มันเป็นปัญหารากเน่าโคเน่าก็ปีแรกงานเข้าเลยปีแรกงานเข้าแล้ว ตัดสินใจยังไงว่าอ๋อก็ไม่เป็นไรย้ําอีกทีว่าตัดสินใจทำไมถึงไม่ถึงกล้าใช้ไอ้คู่นี้ในตอนแรกที่ว่ามันจะช่วยต้นไม้ได้อ๋อที่กล้าใช้เพราะว่าตอนแรกเลยอ่ะคุยกับพี่เจี๊ยบเอาไว้ว่าพไปเจอพี่เจี๊ยบในโพสต์นั่นแหละครับว่าเขาก็ใช้ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแนะนํากันมาก็แอดเฟรนค์ไปก็ทักทักเสร็จแล้วก็เออเห็นราคาแล้วก็เอาไว้ก่อนละกันมันจะจริงไหม เพราะว่าเหมือนจะแพงเหมือนจะแพงเหมือนจะแบบแล้วแพงจริงๆแล้วแพงเราเราเราไม่เกี่ยงแต่ว่ากลัวไม่ได้ผลอ๋อแพงไม่กลัวกลัวไม่ได้ผลใช่ทีนี้มันมันมาจากทางพี่เจี๊ยบฝั่งเดียวฝั่งมาจากโซเชียลอย่างเดียวทีนี้พี่ชายคนที่ใช้อ่ะค่ะที่ใช้สามรอบอ่ะค่ะอ่าไปบอกมาว่าส่วนข้างๆส่วนที่เขาเคยไปทําให้อ่ะใช้เราดีอ๋อใช้ไอ้คู่นี้อ่าเรามาลองพี่ชายมาบอกใช่ว่าไอ้ส่วนข้างๆในใช้คู่นี้เราดีใช่ เราก็เลยเรามาลองกันไหมเอามาลองกันไหมคือตอนแรกเราไม่ไม่รู้เราเขาพูดถึงตัวไหนเขาก็มาเปิดมือถือให้ดูเนี่ยเป็นแบบเนี้ยอ๋อแบบนี้เราก็เคยคุยนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอติดต่อเลยเราติดต่อเอามาใช้ทีแรกกี่ขวดกี่ซองยังไงคนละชุดเองคนละชุดใช่คนละชุดหมายถึงพี่ชุดหนึ่งเราชุดหนึ่งเพราะว่าส่วนน้อยนะคะก็คือชุดหนึ่งก็พ่นรอบหนึ่งก็ครบทุกต้นเลยชุดหนึ่งตอนนั้นซื้อมากี่บาทครับพัน ก็สมัครสมาชิกเลยอ่ะอ๋อก็ประมาณก็ประมาณพันนิดๆละใช่ไหมโอเคเอ่อพอชุดหนึ่งใช้ปึ้งเป็นไงครับทีแรกเป็นไงทีแรกก็ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็นอะไรมากมายไม่เห็นอะไรมากมันต้องมันต้องรอไปอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์สองอาทิตย์ปึ๊บค่ะก็สั่งก็ตัดสินใจว่าเราถ้าเราจะลองแล้วเราลองครั้งเดียวแล้วเราเลิกมันจะได้ผลเหรอเราก็ไปเอาเรื่อยๆพอ มีธุระไปเข้าไปในเมืองก็ไปเอาที่ศูนย์ครั้งหนึ่งก็มาพ่นไปในเมืองก็ซื้อมาชุดหนึ่งแล้วก็มาพ่นอะไรอย่างเงี้ยละชุดใช่ชอยากจ่ายเป็นเบี้ยหัวแตกดูเหมือนประหยัดปีอะไรอย่างเงี้ยจะได้ดอ่วไม่หมดเป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ๋ออ๋อแล้วใช้มาขนาดไหนจนมั่นใจว่าไอ้คู่นี้มันใช้มันมันช่วยได้จริงๆตั้งแต่ดอกเป็นช่วงเป็นหัวกำไร ช่วงเป็นหัวก่อนบ้านด้วยค่ะก่อนบ้านจนถึงวันตัดเนี่ยค่ะก็เลยรู้ก็เลยรู้ว่าก็ภาพมันก็ฟ้องภาพมันฟ้องต้นไม้มันบอกใช่เลยบอกใช่ไหมครับว่าอย่างที่ผมเคยบอกเป็นประจำว่าไอ้คู่หูพจันคู่นี้นะครับไม่ต้องไปเชื่อใครครับไม่ต้องไปเชื่อผมไม่ต้องไปเชื่อน้องป้าครับแต่ขอให้ท่านลองด้วยตัวเองครับให้ต้นไม้เป็นคนบอกให้ต้นไม้เป็นคนบอกจริงว่าเฮ้ยคู่เนี้ยมันใช้แล้วดีจริงๆนะซึ่งเดี๋ยวข้อมูลในการเก็บ สวนของน้องตั๊กเนี่ยเดี๋ยวเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราบอกอีกทีครับว่าได้ทั้งหมดกี่ตันต้นที่มันมีปัญหาผมแทบถ้แทบจะ5 0เลยไหมที่ต้นที่มีปัญหาเนี่ยได้ไหมมากกว่า50มากกว่า50%อนะครับไอ้ปัญหานี่คือว่าคือรากเน่าโคนเน่านะครับใช่ค่ะมากกว่ามาก40 4ปนตต้นเนี่ยมีมากกว่าครึ่งอ่ะค่ะมากกว่าครึ่งค่ะแต่ได้กี่ตันเดี๋ยวว่ากันแล้วต้นโอ้โหนะครับใบชัดเจนมากนะซึ่งตอนนี้ก็คือ อยากให้น้องตั๊กฝากเกษตรกรทั่วไปที่ได้ดูค,คลิปนี้ว่ายังไม่ต้องเชื่อเนาะค่ะยังไม่ต้องเชื่อให้ต้นไม้เป็นคนบอกใช่ค่ะนะถ้าไม่กล้าลองใช้ก่อนให้ดูสักพื้นที่สักต้นสองต้นรลกแปลงยังไงว่ายังไงฝากไม่เชื่อมาดูที่สวนก็ได้ไม่เชื่อมาดูที่สวนนด้มาดูได้เลยว่าใบกับต้นมันต่างกันยังไงสวนของน้องตั๊กนี่ตั้งอยู่ที่ไหนยังไงครับบอกได้เลย หทับตําบลตะเคียนทองค่ะตะเคียนทองซอย9 1ทับหตําบลตะเคียนทองตะเคียนทองซอยเอําอำเภออำเภอขิจจกูดเขาขิจจกูดจังหวัดจันทบุรีฝากเบอร์ไว้ได้นะถ้าอยากฝากเบอร์ฝากเบอร์ไหมกลัวคนโทรมากวนไหมแฟนหึงโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องตั๊กมากที่ได้เปิดสวนให้เราีค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมก็คงได้ทุเรียนกลับกรุงเทพแหละ แน่นะครับแต่ว <vt> ่าไม่ร no. um, ู้จะกี่ลูกยังไงนะครับแต่วันนี้นะมาเขาเปิดสวนให้ดูไม่พอเลยครับถ่ายไ่ดูไม่พอขอทุเรียนกลับด้วยโอเคนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องตั้งมากที่ให้โอกาสของบริษัทเวิร์คชาร์ตอินโนเวชันนะครับก็อย่างที่บอกนะครับคู่หูวัศจรรันนะครับเวรแพนสุดอจแล้วก็เวิร์แพนไคตัวสารคู่นี้นะใช้แล้วรวยช่วยเกษตรกรได้สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลา ขอสวัสดีทุกท่านไปก่อนเดี๋ยวเราไปเก็บข้อมูลตอนจบอีกทีแนละ้วเราเอาให้ดูครับสวัสดีครับ